ไหนลองชิมดูสิ
นี่คนเบาๆนะ
อ่าเมื่อกี้ใส่โยเกิร์ตไปแล้ว แล้วก็ใส่แป้ง โอ้โห ชิม เออทำเองกินเอง โอเค อ่ะโอเค เอาบลูเบอร์รี่ใส่เลย
เนียนแล้ว
ระวัง เออ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย ไม่ต้องทำให้มันแบนมาก แค่นั้นแหละ
ไปครึ่งเดียว
โอเค เท่านั้นแหละ เท่าของยินดี อ่า ยินดีตักอีกครับหนึ่งนะแล้วรุ่นลูกนะ ไหนปินลองตักดูสิ พอแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องล้น
มันต้องทำให้แบนๆไม่ใช่เหรอกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง กินได้ มันยังไม่สุก